สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็สิพามาเฮ็ดปลาแดกค่ะพี่น้อง เฮ็ดเก็บไปกินโดนๆนะคะ มาเริ่มต้นการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสารเหนียวค่ะพี่น้อง เคิ่งถ้วยเด้อค่ะ แม่ป้าก็จะเอามาคั่ว คั่วจนเป็นสีเหลืองพอดีเลยค่ะพี่น้อง สีเหลืองงามสุกพอดีค่ะ จากนั้นก็จะใส่รำ เป็นรำแก่เด้อค่ะพี่น้อง เคิ่งถ้วยคือกันค่ะ รวมๆแล้วสองอย่างนี้รวมกันประมาณ 1 ถ้วยพอดีเนาะค่ะ จากนั้นก็คนคั่วให้เข้ากันให้หอมเหลืองเข้ากันดีค่ะ ต่อไปพอหอมเหลืองดีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ต่อไปก็มาเบิ่งปลาที่จะเอามาเฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะ ปลาพวกนี้ก็จะเป็นปลาสลิด ปลาตัวน้อยเนาะค่ะ ปลาสลิด ปลาเข็งแหน่ค่ะพี่น้อง ปลาหมักใส่เกลือไว้ 5 มื้อค่ะ ปลา 3 ถ้วยต่อเกลือ 1 ถ้วยค่ะ ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วกับรำแก่ที่เราคั่วไว้เนาะค่ะ ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ จากนั้นก็เอามาผสมใส่กับปลาที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ข้าวคั่วกับรำแก่นี่ก็จะเฮ็ดให้ปลาแดกของเราหอมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะดูดกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นออกจากปลานำเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมีแต่กลิ่นหอมเข้ามาแทนค่ะ วิธีการทำปลาแดกก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นการเก็บรักษานี่ต้องเก็บรักษาไว้เป็นปีค่ะ กว่าจะเอามากินได้เนาะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็หาภาชนะมาใส่เด้อค่ะ แม่ป้าก็จะได้เป็นโอ่งน้อยค่ะพี่น้อง จะเป็นโอ่งน้อยหรือเป็นไหก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่ป้าก็มีโอ่งน้อยค่ะพี่น้อง ปากกว้างดีเนาะค่ะ การใส่ปลาแดกลงไปก็สะดวกค่ะ แม่ป้าก็เลยใส่โอ่งน้อยๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักปลาแดกลงไปค่ะ พอตักเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กดให้แน่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง เช็ดขอบปากภาชนะให้สะอาดเด้อค่ะ กันแมลงกันหนอนค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็หาถุงพลาสติกมาหุ้มก่อนเด้อค่ะพี่น้อง จากนั้นก็เอายางรัดให้แน่นค่ะ เอาผ้ามามัดทับอีกรอบหนึ่งนำค่ะ วิธีการเฮ็ดปลาแดกของแม่ป้าก็เสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ ทีนี้ก็เอาไปเก็บให้พ้นแสงแดดเด้อค่ะพี่น้อง อีก 1 ปีก็เอามารับประทานได้ค่ะ